หนึ่งตัวเดี๋ยวมันอยากโดนผม
<laughs>
มาหนึ่งตัวเดียวเดียวเดี๋ยว ตอนนี้เน็ตกระตุกแท้
โอ้
พี่ครับ
พี่เขายิงหรือเปล่า พี่เบอร์สามเบอร์สี่เขายิงแน่เลย
ผมไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นไอตัวที่ผมบอกว่ามันอยากโดน
Awesome. Thanks.
โดนจริงด้วย แต่ตอนนี้เน็ตผมกระตุก ผมยิงอะไรไม่ได้เลย พี่พี่พี่ตาม
ได้ครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสโคปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ตามไปครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดนคนยิง โอ้
อะไรนะ
มันให้ออก
ออกอะไรอ่ะ
ผมก็หนูไม่รู้
Marked a location. Awesome. Awesome.
แม่ง
โอ้ยแมงวันเนี่ย
นี่ยิงก็โดน
<laughs> จะโดนไล่จับแมงวันนะ
<laughs>
รำคาญ
อยู่ในบ้านเหรอ
Help!
โอ้
บ้านซุปใช่ไหม
Awesome.
ทันไหม
โอ้ไม่
เบอร์
Awesome.
นะพี่เบอร์สาม
สาม อุ้ยมีตัว
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไปพี่
Marked a location.
อุ้ยมีสาม มีตัว
Marked a location.
มันขึ้นบ้านแล้วมันขึ้นบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงตัวที่มันยิง
ขึ้นบ้านนี้ขึ้นบ้านนี้
พี่ก่อน
Watch out!
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันมีลูกสองไหมวะ ตาย
Awesome. Awesome.
ชุบได้ยัง
น่าจะได้แล้วล่ะ
ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ทุบได้เลยครับ
I'm recalling a teammate.
หนูชุบให้ก็ได้
Teammate.
อ่า
ฉันขับเอง Thanks.
ทำไมพวกพี่เก่งกันจังอ่ะ
มันฟุกเฉยๆไม่เก่งหรอก
ผมยิงได้แค่คนเดียว
ไม่เก่งไม่เก่งฟุกเฉย
ทำไมพี่จะไม่เก่งอ่ะพี่ยังยิงพวกมันตายกันได้
ๆฟุกเฉยๆยิง
ผมยิงมันไม่ได้สักตัวเลย
พี่ยิงฟุก
<laughs>
ยิงได้แค่ตัวศูนย์ตัวเอง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนะ เราควรเอาอันนี้ออก
เอาหายไปไหนแล้ววะ มันน่าจะอ้อมว่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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  เอาเก็บก่อน
Help!
มันจุก
Marked a location.
เฮ้ยมันยิงมา
มันอยู่ไหนอะ
Awesome. Help! Marked a location.
โอ้ อยู่บนบ้าน
ใช่
อยู่บนบ้านตรงบ้านชุบนะคะ
กำลังไปครับ ทันไหมนี่
Marked a location.
ตัวเดียว นอนอยู่นะ ไม่แน่ใจ
อันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ระวังด้วยมันอยู่บ้านตรงที่เพื่อนมาร์กอะเจ็ดสิบแปด
อยู่ตรงไหน
อยู่หลังหินครับ อยู่หลังหิน
Help!
ยิงก่อนก็ได้นะ โอ
อุ้ยผม้โดนหลอย เดี๋ยวพี่เบอร์สี่ก็ไปแล้วโอเคไม่เป็นไรพี่ไม่ชูผมก็ไม่เป็นไร
Awesome. Marked a location. Excellent work. Help!
ชุบใครได้ก่อนวันเนี้ย
<laughs> พี่ยิงก่อนก็ได้ค่ะพี่ยิงก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับเบอร์สองก่อน
อ๋อ
มีอีกตัวหนึ่ง
พี่พี่ไม่ยิงก่อนเหรอพี่จะทุบผมเลยเหรอครับ
มีอีกตัวหนึ่งนอนอยู่เนี่ย
Watch out!
จับก่อนจับก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอีกตัว นี่นี่นี่
Marked a location.
มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
ผมเห็นแล้วไอ้ตรงนั้นนะผมเสียวสุด
Awesome.
ยิงก่อนนะไม่เป็นไรชุบได้
Help!
อยู่ตรงบ้านชุบน่าจะสองตัวนะคะ
โอเคครับ
Marked a location. Marked a
เฮ้ย